สวัสดีครับผม 4 มีนา 67 ฮะ เรามาดู ประตูไม้มะค่าโมเดิร์นขาเดียวครับ นี่ครับ ขนาด 90 คูณ 200 ครับ นี่ครับ ขนาด 90 คูณ 200 นี่ครับ สวยๆ แบบนี้เลยครับ ไม้มะค่าฮะ 90 คูณ 200 โมเดิร์นขาเดียวครับ ประตูไม้มะค่าเกรดพรีเมียมครับ ตัวนี้ไม่ยุบไม่ห่างไม่หาวฮะห่างหาวเปลี่ยนคืนสถานเดียวครับ เรารับประกันคุณภาพเนื้องานครับ นี่ครับ อันนี้ส่งลูกค้าขอนแก่นฮะอำเภอเมืองขอนแก่นครับ พร้อมประตูคู่โมเดิร์นอีกหนึ่งชุดฮะกำลังทำฮะตัวนี้เสร็จแล้วบานห้องนอนหกบานที่เสร็จแล้วครับลูกค้าครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ครับ โมเดิร์นขาเดียวครับ ท่านใดสนใจก็สั่งเพจมะปรางค้าไม้ได้ครับ มาตรงงานตรงปกมาครบจบที่เดียวครับ ประจำวันที่ 4 ประจำวันที่ 4 มีนา 67 ครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ โมเดิร์นขาเดียวไม้มะค่าครับ สนใจก็สั่งมาเลยครับเพจมะปรางค้าไม้ ไม่ยุบไม่ห่างไม่หาวยุบห่างหาวเปลี่ยนคือสถานเดียวครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณลูกค้าขอนแก่นมากนะครับลูกค้าขอนแก่นขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยว